คนวันศุกร์ นะไพ่เสี่ยงทายของคุณได้ไพ่หมายเลข 16 นะคะ Tower ขับรถขับราต้องระวัง นะคะฟืนไฟก่อนออกจากบ้านดูให้ดี นะปิดหรือยังถอดหรือยังปลั๊กไฟนะกาต้มน้ำพัดลม นะคะหรือเตาแก๊สนะออกจากบ้านนะปิดแล้วหรือยังดูให้ดีนะคะ หรือถ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าที่มันสายไฟมันเริ่มเก่า เริ่มเปื่อยเริ่มอะไรเนี่ยควรจะ หาทางเปลี่ยนนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเกิด ไฟไหม้ นะคะใช้ไปแล้วไฟมันช็อตนะ นะคะหรือถ้าท่านใดมีศาลเจ้าที่ ศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ศาลตายาย นะตีจูเอี้ยนะคะมีอะไรแตกหักพังชำรุดอยู่ก็จัดการเคลียร์ซะนะคะ อย่างบางบ้านมีตีจูเอี้ยนะคะแล้วมีหลอดไฟเล็กๆอ่ะนะ เปิดแล้วบางทีบางดวงมันก็ติดบางดวงมันก็ไม่ติดนะคะเปลี่ยนให้ท่านซะนะคะจะได้เหนี่ยวนำในเรื่องของความโชคดีนะเหนี่ยวนำในเรื่องของเงินเงินทองทองให้กับคุณ นะคะ ไพ่ใบต่อไปของคนวันศุกร์นะคะได้ไพ่ The Fool ไพ่หมายเลข0ลูกหลานเด็กเล็กๆนะคะ วันนี้เสริมดวงคนวันศุกร์ทำบุญลงศพผ้าห่อศพหรือทำบุญกับมูลนิธิต่างๆนะคะร่วมกตัญญูปอเต็กตึงได้เลยร่มไทร นะหรือจะทำบุญกับมูลนิธิเด็กโรงพยาบาลเด็กบ้านพักเด็กอ่อน นะคะได้หมดนะเป็นการเสริมดวงคุณในวันนี้ นะคนวันศุกร์ท่านใดถ้าไม่ถูกกับหมาแมว วันนี้ต้องระวังนิดนึง นะโดยเฉพาะหมาจรจัดแมวจรจัดนะคะ อย่าไปจับมันเดี๋ยวมันจะกัดมันจะข่วนเอานะต้องเสียเวลาต้องไปฉีดยาเนาะกันบาดทะยัก นะฉีดยากันบ้าอีกนะคะต้องระวังนะเดินไปเนี่ย ตามท้องถนนเลยต่างๆมันถ้ามีหมาจรจัดก็ถือไม้ไว้หน่อย นะคะอย่าไปยุ่งกับมันอย่าโดนกัดนะคะ ขับรถขับราวันนี้ก็ต้องระวังหรือท่านใดที่ค้าขายอยู่ริมริมถนน นะคะอยู่ริมริมถนนต้องระวังนิดนึงนะคะอย่าหันหลังให้ถนนนะคะ หันหน้าเพื่อเราจะได้รู้ว่าเหตุการณ์ นะจะได้หนีทันนะคะเพราะเดี๋ยวนี้ นะที่อาจารย์ดูข่าวเนาะ รถบางที ลืมเบิดลืมอะไรดึงเบรกมือบ้างบางทีเข้าเกียร์ผิดบ้างนะพุ่งเข้ามาในร้านอย่างเงี้ยอันตรายมากเลยนี่ต้องระวังนะคะท่านใดที่เปิดร้านอยู่ริมริมถนน อย่าไว้ใจนะคะ หันหน้าเข้าถนนเลยนะจ๊ะอย่าหันหลังนะคะ เราจะได้หนีทัน <laughs> อ่ะในด้านการเสริมดวงบอกไปแล้วสื่อนะของคนวันศุกร์ในวันนี้นะใครมีกุมารใครมีตาไข่นะก็เลขธูปตาไข่เลขจากกุมาร นะคะหรือ ทะเบียนรถที่เข้าซ่อมหรือถูกเฉี่ยวชนนะหรือถ้ามีคู่กรณีก็ทะเบียนของคู่กรณีด้วยนะคะเป็นสื่อให้กับคนวันศุกร์ในวันนี้ สำหรับเลขหน้าไพ่คนวันศุกร์16083นะคะ16083เป็นเลขหน้าไพ่ของคนวันศุกร์ในวันนี้โชคดีค่ะ